คนจนจริงใจ มีอะไรก็เว้าสู่ฟัง อย่าหลับตาสั่ง ใส่คนฮักเจ้าเลยหนอ ห้ามใจลำบากกะเจ้านาฮักกะดอ ถึงความผิดหวังยืนรอ อ้ายก็สิยอมสู้ตาย ห้ามใจลำบากกะเจ้าเป็นตาฮักกะดอ ถึงความผิดหวังยืนรอ อ้ายก็สิยอมสู้ตาย
น้องตังฟินเหรอลูก แม่นี่ก็แปลกชอบถ่ายวิดีโอหนู ตอนฟังเพลงหลับเนาะลูกเนาะ <laughs> มันเป็นความสุข เปลี่ยนเพลงแล้วครับ โฆษณาลูก ใครนอนไม่หลับเนี่ยฟังเพลงอย่างหนูเนี่ยครับ ดูน้องกระตังสิครับ กินแล้วเล่นเล่นแล้วหลับหลับแล้วกินกินแล้วเล่นอยู่เนี่ยครับ ตัวยื่นตัวยาว เอา
集中パック。おお、見えますか？すごい弾力。お、垂れないんだ、この
หนูโตขึ้นเยอะแล้วครับผม
垂れません。泡がプツプツ言ってます。保湿液。お、とろみすごい。
แม่นี่ก็แปลกหนูมาถ่ายหนูตอนหลับ
肌が
เอา
手にくっついてきます。